หมาเห่าเวลาคนเดินผ่านสื่อถึงอะไร หลายคนคงเคยเจอ เวลาที่เราเดินผ่านบ้านใครสักคน แล้วหมาในบ้านเห่าไม่หยุด ตามความเชื่อโบราณ หมาที่เห่าจังหวะนี้อาจสื่อถึงการปกป้องอาณาเขต และการเตือนภัยให้เจ้าของ บางพื้นที่เชื่อว่า ถ้าหมาเห่าเสียงดังติดต่อกัน แปลว่ามีพลังแปลกปลอม หรือคนแปลกหน้าที่ไม่คุ้นเคยเดินผ่าน จิตรับรู้ของสุนัขไวต่อกลิ่นและเสียงมาก จึงมักรู้สึกได้ก่อนมนุษย์ ในทางจิตวิทยาสัตว์ พฤติกรรมนี้คือสัญชาตญาณการป้องกันฝูงและพื้นที่ บางครั้งหมาอาจเห่าเพราะตื่นเต้น อยากเรียกร้องความสนใจ หรือคุ้นเคยกับการที่คนเดินผ่านแล้วมีปฏิสัมพันธ์กับมัน ถ้าอยากลดการเห่าเมื่อคนเดินผ่าน เจ้าของควรฝึกให้สุนัขรู้จักคำสั่งหยุด และให้รางวัลเมื่อมันสงบ แต่ถ้าตามความเชื่อ บางคนเลือกพกเครื่องรางปัดเป่าพลังลบ เช่น เหรียญนำโชค หรือหินกันภัยติดตัว เชื่อกันว่าจะช่วยให้พลังรอบตัวเรานิ่ง และไม่ดึงดูดการเห่าแบบตื่นตระหนกของน้องหมา
ติดตามความเชื่อที่น่าสนใจไปพร้อมกับเติมเต็มพลังบวกได้ทุกวันที่ช่องสาระเด็กมูนะครับ